ผมโอกาสจะไปเยี่ยม ผมอยากได้หนังสือที่พระอาจารย์แต่งขึ้น เอานั่งดีๆ บาดนี้นั่งดีๆ ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวกินติล่ะ นั่งซะก่อน คันกินมันสิได้หลายแนว วันพระ วันศีล วันพระ มื้อนี้ 15 ค่ำ วันอุโบสถ พระเจ้าพระสงฆ์อยู่กับวัด ลงอุโบสถ <coughs> ลงอุโบสถ ทบทวนศีล ทบทวนศีลของเจ้าของ ทบทวนระเบียบวินัยของเจ้าของ ทบทวนข้อปฏิบัติของเจ้าของ มีอันใดบกพร่อง มีอันใดผิดพลาดก็ตรวจสอบ ตรวจตราเจ้าของ ตรวจสอบข้อในศีล ในศีล ในธรรม ตัวมันก็เป็นธรรม เพิ่นเอิ้นว่าธรรมวินัย คันเทศน์แบบนี้แล้ว เพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นธรรมะ ธรรมวินัย ให้ฮู้จักประพฤติปฏิบัติ แนวประพฤติ แนวปฏิบัติของเจ้าของอยู่ในศีล ในกรอบของศีล เฮ็ดจั่งใดแหน่ ข้อประพฤติปฏิบัติของศีลที่มานอกปาฏิโมกข์ ในปาฏิโมกข์มี 227 นอกปาฏิโมกข์มันมีอิหยังแหน่ มาในวินัยมุขมีจั่งใดแหน่ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีมาหลายเข้ามาอีก มีเป็นหมื่นเป็นพันเข้าไปข้อ หลายข้อ หมื่นข้อ พันข้อ ต่อไปก็สิเป็นธรรมซั่นตั๊ว เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยกลายเป็นธรรมซั่นตั๊ว บ่ได้มาบังคับ มันเป็นธรรมชาติแล้วบาด ธรรมะก็เป็นธรรมชาติ กลายเป็นธรรมชาติ ธรรมวินัยก็กลายเป็นธรรมชาติ คันเฮ็ดผิดออกจากธรรมวินัยก็กลายเป็นผิดธรรมชาติ จิตใจวิปริตแปรปรวนออกไป กลายเป็นผิดธรรมชาติออกไป อันนี้ก็เป็นวิถี แนววิถีของพระ วิถีของพระ วิถีของวัด ของวัดต่างๆ ต่างวัดต่างหยังก็ได้ เพราะมีภิกษุสงฆ์อยู่ครบสี่รูป ห้ารูป สี่รูปเพิ่นก็ให้สวดอุโบสถแล้ว สวดปาฏิโมกข์ ทวนปาฏิโมกข์ แต่ละมื้อแต่ละเว็น 45 นาทีก็สวดปาฏิโมกข์ สวดปาฏิโมกข์ ผู้สวดปาฏิโมกข์ ผู้ทวนปาฏิโมกข์เนี่ยเป็นผู้มีบุญมีกุศล ซอยพ่อแม่ขึ้น อานิสงส์การทวนจำท่องจำเฮ็ดให้เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาด ซอยพ่อแม่ออกจากนรกจั่งซั้นจั่งซี้ หลวงปู่จันทาเพิ่นยังเอามาเทศน์ อานิสงส์การสวดปาฏิโมกข์ได้เพิ่นว่า ซอยแม่ขึ้นไปจากนรก ไปถามเอาเสื้อเอาผ้าให้แม่พุ้นตั๊ว เพิ่นมักเอามาเทศน์มาเว้าสู่ฟัง ก็พอมีกำลังใจสำหรับผู้อยากสวดปาฏิโมกข์ ผู้อยากฝึกอยากหัด แม่นแท้แม่นผู้บวชเข้ามาแล้วก็ควรสิฝึกสิหัดขึ้นไปนะ มันก็ได้ผลขึ้นไปก็ดีขึ้นไปอีก ตื่มขึ้นไปอีก บ่เป็นการเสียเวลา บ่เป็นการฆ่าเวลา แล้วก็เอาหนังสือยกปาฏิโมกข์มาเป็นอารมณ์ของการภาวนา การภาวนาคือการควบคุมสติ การมีสติจดจ่ออยู่กับปาฏิโมกข์ หลวงปู่อุ่น หรือหลวงปู่อ่อนบ่ วัดนิโคธาราม ทางอุดร ทางอันหนองบัวลำภู เพิ่นสวดมื้อละเจ็ดรอบ ว่าซั่น มันสิสวดจั่งใด สวดมื้อละเจ็ดรอบ เจ็ดรอบก็ 7 ชั่วโมงพุ้นแหล้ว มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งสิบ่เฮ็ดอีหยังนี่บ่ คนนี่ ว่าซั่น เคยเฮ็ดอยู่ แต่บวชใหม่ๆ แต่หัดสวดปาฏิโมกข์ใหม่ๆ นั่น บ่ได้พอเจ็ดรอบดอก ได้สามรอบนี่แหละ สามสี่รอบนี่แหละ เช้าทำวัตรเช้าอันหนึ่ง ทำวัตรแลงแล้วอันหนึ่งก็ได้สอง ตีตาดปัดกวาดตีตาดอันหนึ่งก็ได้สาม เดินจงกรมยามกลางเว็นก็ได้สี่ ได้สี่รอบ <laughs> บ่ได้พอเจ็ดรอบจักเทื่อ แม่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นได้จั่งใดพอเจ็ดรอบ แสดงว่าเพิ่นทำความเพียรหลาย เพิ่นฝึกเพิ่นหัดหลาย อันนั้นก็ได้เกิดเป็นอานิสงส์ เกิดเป็นข้อประพฤติปฏิบัติของเพิ่นขึ้นมาอีก ซึ่งมันก็ห่างหายออกไปจากวัดจากวา จากพระเจ้าพระสงฆ์ซุมื้อนี้ แนวหมู่นี้บ่ค่อยสนกันละ แนวเฮ็ดข้อวัตรข้อปฏิบัติปฏิฐาน วัตรปฏิบัติต่างๆ พวกนี้บ่ค่อยได้เห็น บ่ค่อยได้มี มีแหน่ก็อยู่ในวงพระป่า วงกรรมฐาน ส่วนมากก็หายไป การเฮ็ดไม้เจียไม้สีฟันแนวนั้นแนวนี้ก็บ่มี ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามา เข้ามาหามานั่นมานี่ มีโทรศัพท์มือถือ มีเครื่องเล่นแนวนั้นแนวนี้เข้ามา ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย แต่ว่าก็บ่ควรสิถิ่มของเก่าออกไป ถิ่มของเก่าเขาก็ว่าเป็นของใหม่ คันว่าของใหม่มันก็คือของเก่า คือจั่งวิถีชีวิตใหม่นี่ล่ะ New Normal นี่แหละ ยุคของใหม่เพิ่นว่ายุคของใหม่ ยุคใช้ชีวิตใหม่ แต่ว่าก็หังกลับมาใช้ของเก่า กลับเข้ามาวิถีคุณธรรม วิถีชนบท วิถีของบ้านของเมืองเฮาคือเก่า กลับมาแบบมาอยู่แบบบ้านนอกคือเก่า กลับมาอยู่แบบเมาะๆแมะๆ บ่ไปหาเลาะอยู่เมาะๆแมะๆ นี่แหละ วิถีชีวิตใหม่ แปลง่ายๆ New Normal นี่แปลว่าบ่ออกหาเลาะ อยู่เมาะๆแมะๆ อันนี้แปลเป็นภาษาอีสานว่าจั่งซั้นน่ะ บ่ไปหาเที่ยวหาเลาะ บ่ไปหานั่นหานี่ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เฮ็ดการเฮ็ดงาน การศึกษามีอาชีพไปพอตามโอกาส แต่กี้ก็ไปตามโอกาส ได้ยินแต่ปู่เว้าสู่ฟังว่าสมัยก่อนมีเงินอยู่ 2 บาท 3 บาทก็ว่า ห้างก็ว่ามี บ้านนั่นบ้านนี้ งัวควายตัวละสตางค์ ตัวละสลึง ตัวละ 5 สตางค์ 10 สตางค์ <coughs> นี่ก็เลยย้อนกลับมาซุมื้อนี่ก็ เขาสิพาให้เฮากลับไปแบบนั้นอีก แต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอก ดีอีหยังก็คือได้หวนกลับเข้าไปหาคุณธรรม ศีลธรรม แนวนั้นมันดี มันก็ควรสิคงไว้ ดึงไว้ แนวที่มันเกิดมาบ่ดี แนวใดบ่ดี แนวมันเห่อมันเหิมไปนำโลกนำอิหยังใดก็เป็นผู้หลง หลงโลกขึ้นไป หลงโลก หลงสงสาร หลงเจ้าของนี่ละ หลงโลกก็คือหลงเจ้าของ หลงเจ้าของ หลงเจ้าของก็คือหลงโลก เป็นผู้หลงโลก หลงเข้าไปก็เติมเข้าไปก็เลยล่วงเข้าไปเรื่อย แนวนี้มันบ่ดี แนวนี้มันบ่ดีก็เฮ็ดเข้าไปก็เลยกลายเป็นวิถีทันสมัย เพิ่นว่าซั่นเด้ พอไปมาๆ มันไปบ่รอดนั่นล่ะ มันห่างเหินศีลธรรมเข้าไป แนวใดมันห่างเหินศีลธรรมออกไป ห่างเหินศีลธรรมออกไป มันก็เดือดร้อนเข้ามา สร้างความทุกข์ความยากเข้ามา สร้างความทุกข์เข้ามาในจิตในใจ นี่แหละ แนวมันห่างเหินออกไป เพิ่นถึงว่ามันทันสมัย คันผู้หญิงผู้หญิงก็เฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดนี่ ส่งเสริมราคะตัณหา นุ่งสิ้นนุ่งเสื้อนุ่งผ้า จำปิดจำปี โซ่หน้าโซ่หลัง ทั้งโซ่ล่างโซ่บน โซ่เข้าไปก็อ้างกัน ผู้ใดสิเป็นท่ากว่ากันจั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าเข้าไป อันนี้เป็นวิถีทันสมัย เพิ่นว่าซั่นเด้ คันสิมานุ่งสิ้นนุ่งอันสิ้นละ ตีนสิ้นลำเพียง ตีนผมลำเกียง ตีนสิ้นลำเพียงคือเก่านี่มันบ่คือแล้วว่าซั่น เพิ่นก็บ่พากันเฮ็ดนะ การรักนวลสงวนตัว การนั้นการนี้ก็เลยบ่เกิดขึ้น คันเฮ็ดแบบนี้มันสิบ่ทันสมัย มันสิบ่ได้ผัวหลาย เพิ่นว่า ผู้ใดได้ผัวหลายก็ผู้นั้นสิทันสมัยกว่ากัน คือดารา คือนั่นคือนี่ เปิดให้กันเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้อยู่หั่นล่ะ อันนี้เพิ่นว่าทันสมัย เห็นบ่ มันก็ไปบ่รอด โรคเอดส์โรคกรรมมันก็มาฆ่ามากินคนไป มาเซตให้ใหม่ว่ามันควรสิอยู่ดีๆ อย่าสิเห่อเหิม อย่าสิพากันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้หลาย โรคกรรมมันมาเกิดขึ้น จึงมาจัดการคน อันซุมื้อนี่มันจัดการใหม่เท่านั้นน่ะ จัดการฮอดการเกิด จัดการฮอดการใช้ชีวิตใช้สังคม ก็คือโควิดนี่ล่ะ มาพากันเฮ็ด มันเป็นจั่งใด มันพากันอยู่ยาก แต่มาจัดระเบียบโลกใหม่เหมือนกันน่ะ ก็เลยได้ว่าใช้วิถีชีวิตใหม่ จัดระเบียบโลกใหม่ ที่จริงก็ใช้กลับมาแบบเก่านั่นล่ะ อยู่แบบเก่า เริ่มใช้ชีวิตเก่า เฮ็ดเก่าๆ เฮ็ดชีวิตแบบเก่าๆ ใช้วิถีชีวิตแบบบ้านนอก แบบชนบทเฮานี่ล่ะ บ่ได้เห่อเหิมไปนำโลกนำอิหยัง มีพอใจกับสิ่งที่ตนมี ยินดีกับสิ่งที่ตนได้อยู่นี่ เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นอยู่นี่ มันก็มีความสุขขึ้นมา สุดท้ายแล้วก็ต้องการความสุขเบิดซุคนนั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังไปจั่งใดก็ส่งเสริมอิหยังไปจั่งใดก็ต้องการความสุข ถ้าเฮารู้จักทางการทำความสุขอยู่แล้ว เฮาสิไปเห่อเหิมไปเฮ็ดหยังนั่น มันก็จบอยู่หม่องนี้ จบอยู่หม่องมีความสุขตั๊ว มาเบิ่งโง่เข้ามาในวัดในวาก็คือกัน ก็บ่ได้ต่างกัน วัดก็ เขาก็จำกัดพื้นที่ จำกัดนั่นจำกัดนี่ไว้แล้ว บ่ให้พระออกไปหั่นไปนี่ก็ฮ้ายกว่าเข้าพรรษา ก็ดีไปอีกแนวหนึ่ง แนวนั้นแนวนี้ก็ได้ประพฤติปฏิบัติส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม ให้ความรู้ความคำแนะนำ ให้คำชี้แนะ ให้ผู้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ญาติให้โยมจั่งซี้ล่ะ ได้มาบวชมาอีหยัง เป็นผู้มีศรัทธาเข้ามาในพุทธศาสนาก็ขึ้นมาอีก มีเจ้าภาพมีหยัง มีครอบครัวผู้ใดล่ะ พ่อใหญ่กาย พ่อใหญ่หยังนี่ล่ะ ลูกหลานพ่อใหญ่กาย แม่ใหญ่รุ่น มื้อนี้เพิ่นจะเฮ็ดบุญเฮ็ดอีหยังก็ได้มาเป็นเจ้าภาพบวช บ่มีลูกชายบวช บ่มีลูกหลานบวชบ่ ครูวิ โพอ่อนบ่ โพอ่อนบ่ นามสกุลโพอ่อน ก็พากันออกมาเฮ็ดมาสร้าง อันนี้ก็กลับมาเป็นวิถีชีวิตใหม่ มาเป็นเรื่องราวใหม่ๆ บ่เป็นเรื่องราวใหม่ มันเป็นแนวตัวอย่างใหม่ๆ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเก่านี่แหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นตาจรรโลงไว้ เป็นตาสร้างเสริมไว้ ส่งเสริมไว้ ให้พากันรักษาเอา พากันคิด พากันประพฤติปฏิบัติเอา แนวใหม่อีหยังก็มันใหม่ๆ มันก็บ่แม่นว่าดีเสมอไปดอก สุดท้ายมันก็คือโง่มาหาของเก่าอยู่ดีนี่ล่ะ การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ เอารับพรบาดนี้ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง อนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง พะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต